สรุปเนื้อเรื่องอีเวนต์ BLANK TICKET เนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เปิดเรื่องมาแล้วก็จะได้เจอกับแก๊งรถไฟที่กำลังประกาศว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของการเดินรถไฟในวันนี้แล้ว หลังจากที่ถึงอู่ต่อรถไฟ ดีเซลได้บอกกับโซลีนว่าวันนี้คือคิวของเธอที่จะต้องปิดขบวนรถไฟ หลังจากจบงานดีเซลและบิดก็ได้กลับบ้านเหลือเพียงแค่โซลีนที่จะต้องตรวจรถไฟเพียงคนเดียว ในขณะที่โซลีนกำลังไล่ตรวจตู้รถไฟทีละตู้ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงตู้สุดท้าย เธอก็ได้เจอเข้ากับมนุษย์ป้า โซลีนตกใจมาก เธอจึงถามไปว่านั่นมนุษย์เหรอ มนุษย์ป้าตอบกลับมาว่า แล้วคิดว่าไงผีที่ตายเพราะแก่เหรอ โซลีนพยายามอธิบายว่าวันนี้รถไฟหมดรอบแล้วนะลงไปได้แล้ว แต่มนุษย์ป้าคนนั้นกลับตอบกลับมาว่าก็ไม่ลงอ่ะจะทำไม โซลีนจึงขู่เธอว่าฉันจะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะ มนุษย์ป้าตอบได้ดีเดี๋ยวนอนรอเลย ซึ่งเธอก็แจ้งตำรวจจริงๆ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ เธอก็ได้เข้าไปคุยกับมนุษย์ป้าคนนั้น ซึ่งเธอก็กลับพูดดีมากๆใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ มนุษย์ป้าขอโทษทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและโซลีน หลังจากนั้นมนุษย์ป้าก็ยอมที่จะลงจากรถโดยดี คืนต่อมามนุษย์ป้าก็ได้เจอกับโซลีนอีกครั้งพร้อมกับทักทายเธอว่าเจอกันอีกแล้วนะไอ้หนู โซลีนจึงได้ขอโทษมนุษย์ป้าคนนั้น ว่าวันนั้นเธอปากไวไปหน่อย มนุษย์ป้าจึงตอบกลับมาว่าหุยเมื่อวานอะเชื่อด้วยหรอ รู้ป่ะว่าถ้าเกิดโดนตำรวจจับเข้าตารางอะมันน่ารำคาญนะ ก็เลยเล่นละครไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเกิดไม่แจ้งตำรวจก็คือจะไม่ลงใช่ไหมมนุษย์ป้าตอบช้าแล้วล่ะไม่แจ้งก็ไม่ลงหรอก หลังจากมนุษย์ป้าได้ตวงเตียงกับโซลีนจนเธอหนำใจแล้ว เธอก็จะบอกว่าก็วันนี้ก็ไม่ลงเหมือนเดิมนี่โซลีนจึงตอบกลับไปว่าเอออยากทำอะไรก็ทำเพราะยังไงฉันก็ไล่คุณลงจากรถไฟไม่ได้อยู่แล้ว ต่อให้ฉันเรียกตำรวจมันจะเป็นการรบกวนกับเจ้าหน้าที่โพลีที่จะต้องมาทำเคสเดิมซ้ำๆซ้อนๆโซลีนจึงตัดสินใจเฝ้ามนุษย์ป้าคนนี้ในขบวนรถไฟยันเช้า ในช่วงกลางดึกโซลีนได้เห็นมนุษย์ป้าคนนี้กำลังถักไหมพรมอยู่เธอจึงสอบถามไปว่านี่ถักไหมพรมเป็นด้วยเหรอ มนุษย์ป้าจึงตอบกลับมาว่าโอ้โหเนี่ยแหละงานถนัดฉันเลย หลังจากนั้นเธอก็โม้ยาวจนโซลีนถึงก็ต้องบอกมาว่าโอ้โหขี้โม้จังวะ ปกติแล้วคนอื่นเขาถักเสื้อกันนั้นอันนี้มาถักอะไรสี่เหลี่ยมเนี่ยโอ้แล้วเธอหลังจากที่โซลีนกับมนุษย์ป้าก็ได้กันไปได้กันมาจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าดีเซลได้มาปลุกเธอพร้อมกับถามว่าทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้เธอจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเธอเฝ้ามนุษย์ป้ายันเช้าดีเซลงงเธอจึงถามกลับกับโซลีนไปว่าไม่เห็นมีมนุษย์ป้าเลยนะมีแต่เธอแล้วก็ผ้าห่มที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็คือผ้าที่มนุษย์ป้าคนนั้นถักไว้เมื่อคืนนั่นเองโซลีนจึงขอร้องดีเซลและบลิดให้อยู่กับเธอด้วยภายในคืนนี้ แต่ดีเซลและบิดก็อยู่ด้วยไม่ได้เนื่องจากอิงกฤษโทรมาประชุมเรื่องรถไฟที่จะต้องขึ้นไปบนพื้นผิว เธอจึงต้องไปประชุมและปล่อยให้โซลีนอยู่คนเดียวเหมือนเดิม ซึ่งเธอจะต้องทำงานรถไฟทุกอย่างเพียงตัวคนเดียว ดีเซลจึงเสนอว่าเราควรเรียกผู้บัญชาการมาช่วยนะ และผู้บัญชาการก็ได้มาช่วยจริงๆ จนทำให้งานในวันนั้นจบไปได้ด้วยดี จนถึงช่วงเวลาที่ต้องปิดขบวนเหมือนเดิม โซลีนจึงได้พาผู้บัญชาการมาเจอกับมนุษย์ป้าคนนั้น ซึ่งเธอก็ทำกิริยาเหมือนเดิม นั่นก็คือการตวงเตียงโซลีนต่อไป มนุษย์ป้าและผู้บัญชาการก็ได้แนะนำตัวซึ่งกันและกัน ซึ่งเธอบอกว่าเธอชื่อโนล่า ผู้บัญชาการพยายามจะถามโนล่าว่าทำไมเธอถึงยังอยู่บนรถไฟในขณะที่มันปิดบริการแล้ว โนล่าจึงได้ตอบแบบตวงเตียงเหมือนที่ตอบกับโซลีนไปจนโซลีนถึงก็ต้องบอกกับผู้บัญชาการว่าสีเห็นไหมบอกแล้วป้านี่แม่งตวงเตียง หลังจากบทสนทนานั้นโนล่าก็ได้ติดใจอะไรบางอย่าง เธอจึงถามกับโซลีนไปว่า อ้าว อย่าบอกนะว่าเธอเป็นนิเกะแล้วคนเนี้ยคือผู้บัญชาการใช่ไหม เธอจึงตอบว่าใช่ทำไมอะโนล่าจึงได้บอกว่าโอ้โหว่าแล้วเชียว และเธอก็ได้บอกอีกว่าเธอไม่ค่อยชอบนิเกะสักเท่าไหร่ หลังจากที่ทะเลาะกันไปสักพักหนึ่งโนล่าจึงได้ถามกับผู้บัญชาการว่าสรุปจะให้ลงใช่ไหมผู้บัญชาการจึงขอร้องให้เธอลงจากรถไฟโดยดี ก่อนที่เธอจะลงจากรถไฟเธอก็ได้ตัดพ้อขึ้นมาว่า สุดท้ายแล้วรถไฟขบวนนี้ก็ไม่ได้ไปยังที่ที่ฉันต้องการสินะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ลงไป หลังจากที่เธอลงไปโซลีนก็ได้ถอนหายใจออกมาแล้วก็บ่นออกมาว่าเฮ้ยป้าแม่งไม่สนใจอะไรสักอย่างไม่เอาอะไรเลย และผู้บัญชาการก็ได้ถามกลับไปว่า นี่คิดว่าจะเป็นการมาครั้งสุดท้ายของเธอไหมโซลีนจึงตอบกลับไปว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็มานั่งที่เดิมเหมือนเดิมอะเออว่าแต่ลืมเอาผ้าห่มคืนเธอเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้แล้วกัน วันถัดมาหลังจากที่เธอประกาศ Final Call เสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็จะได้ทำการตรวจรถเหมือนเดิม พอทำการเคลียร์ทุกตู้จนถึงตู้สุดท้ายแล้ว เธอก็ได้ทำใจก่อนที่จะเข้าไปที่ตู้สุดท้ายพร้อมกับทักทายคุณป้าเหมือนเดิม แต่พอเธอเข้าไปยังตู้ขบวนสุดท้าย เธอกลับไม่เจอใครเลย เธอจึงสงสัยว่าคุณป้าคนนั้นหายไปไหน และพยายามหาจนทั่วรถไฟ เธอก็หาไม่เจอ เธอจึงได้คิดขึ้นมาว่าสงสัยคงจะไม่ขึ้นมาจริง ๆ แล้วแหละ เธอจึงได้ปิดไฟที่ขบวนสุดท้าย และตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วผ้าผืนนี้จะคืนใครล่ะเนี่ย วันถัดมาโซลินได้ไปหาผู้บัญชาการที่ฐานทัพ พร้อมกับบอกว่าต้องการจะตามหามนุษย์ป้าคนนั้น เพื่อที่จะคืนผ้าห่มให้กับเธอ ในใจลึกๆ เธอก็เป็นห่วงมนุษย์ป้าคนนั้นอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นผู้บัญชาการกับโซลินก็ได้ไปตามหาโนล่าด้วยกัน หลังจากหากันไปได้สักพัก เธอก็ได้เจอกับโนล่าที่นั่งอยู่บนดาดฟ้าของตึก โซลินตกใจมากที่เห็นโนล่านั่งอยู่ตรงขอบตึกแบบนั้น ซึ่งมันอันตรายมากๆ ทั้งสองคนพยายามเกลี้ยกล่อมโนล่าให้ลงมา จนสุดท้ายโนล่าก็ลงมาในที่สุด หลังจากโนล่าลงมาโซลินได้บ่นโนล่าชุดใหญ่ว่า นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ ฉันคิดว่าคุณจะกระโดดซะอีก หลังจากนั้นโซลีนก็ได้ร้องไห้ออกมา โนล่างงว่าเธอไปทำอะไรให้โซลีนร้องไห้กันแน่ และเธอก็หันมาที่ผู้บัญชาการ แล้ว ส่งสายตาประมาณว่า นี่ฉันควรจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย ผู้บัญชาการจึงได้ส่งซิกไปว่าลองลูบหัวดูสิเผื่อเธอจะดีขึ้น และเธอก็ได้ลูบหัวโซลีนจริงๆ โซลีนจึงได้ถามโนล่ากลับไปว่าทำไมเธอถึงทิ้งผ้าห่มผืนนี้ไว้ให้ฉันล่ะ อุตส่าห์จะคืนให้ตอนที่มาอีกวัน แต่เธอกลับไม่อยู่แล้ว โนล่าจึงตอบโซลีนกลับไปว่าก็ถักให้เป็นของขวัญไง และเธอยังแซวอีกว่าแหมตามมาขนาดเนี้ยติดฉันละสิ โซลีนจึงอธิบายให้โนล่าฟังว่าเหตุผลที่เธอมาตามหานั้น เธอสงสัยว่าทำไมเวลาที่นั่งรถไฟแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณถึงดูเศร้ามากๆ รถไฟ ACX ควรจะเป็นรถไฟแห่งความสุขสิ ทำไมคุณถึงยังดูเศร้าอยู่ล่ะ โนล่าจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเธอเป็นนักเดินทาง หลังจากเหตุการณ์แรปเจอร์บุกพื้นผิวจนทุกคนจะต้องย้ายเข้ามาในอาร์ค เธอก็เหมือนถูกขัง และเธอก็ได้บอกเหตุผลว่าเธอไม่ชอบนิเกะเพราะว่าตัวเธอนั้นไม่เคยได้ขึ้นไปบนพื้นผิวเลย แต่กลับมีพวกนิเกะที่ได้ขึ้นไปบนพื้นผิวตลอด จนทำให้เธออิจฉาพวกนั้นขึ้นมา โดยโซลินก็ได้อธิบายว่าการขึ้นไปข้างบนคือการไปทำภารกิจเสี่ยงตายนะ แต่โนล่าก็กลับตอบกลับมาว่าฉันยอมถูกแรปเจอร์ฉีกกระชากไปชิ้นๆดีกว่า กับการที่จะต้องถูกขังอยู่ในอาร์คตลอดไป และเธอก็อธิบายอีกว่ารถไฟคือสิ่งเดียวที่เป็นยานพาหนะในอาร์คที่สามารถขับเคลื่อนได้ โดยเธอก็แอบหวังอยู่ว่ารถไฟขบวนนี้จะพาเธอไปยังจุดหมายปลายทางที่เธอต้องการได้ในสำเร็จ และเธอก็ได้อธิบายว่าเหตุผลที่เธอมานั่งอยู่บนดาดฟ้า เพราะว่าเวลาที่เธอมองขึ้นไปบนฟ้าแล้ว เธอจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระ และเธอก็ยังบอกอีกว่า เธอเลือกที่จะมาอยู่ในอาร์คเอง จึงทำให้เธอได้มีอายุมาถึงขนาดนี้ และก็ยังได้มีเพื่อนใหม่ๆอีกมากมาย โดยโซลีนก็ได้ถามกับโนล่ากลับไปว่า ฉันเป็นเพื่อนกับคุณได้เหรอ โนล่าจึงตอบกลับว่าทำไมจะไม่ได้อะเพื่อนจำเป็นต้องมีคุณสมบัติพิเศษด้วยเหรอ โดยหลังจากจบบทสนทนาโนล่ากับโซลีนก็ได้ตกลงที่จะเจอกันอีกครั้งบนรถไฟในอีก1สัปดาห์ข้างหน้า พอถึงวันนัดโซลีนก็ได้นำของขวัญมาให้กับโนล่า ซึ่งโนล่าก็ได้นำของขวัญมาให้กับโซลีนเช่นกัน โดยของขวัญที่โนล่าให้กับโซลีนนั้นก็คือชุดยูนิฟอร์มใหม่ซึ่งเธอเป็นคนถักขึ้นมาเอง โดยเธอให้เหตุผลว่าชุดเก่ามันหม่นไปอ่ะ ก็เลยทำชุดใหม่ที่สีสันดูสดใสมากกว่าเดิมให้กับโซลีน หลังจากที่โซลีนได้เปลี่ยนชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ถามผู้บัญชาการว่าชุดนี้ดูเหมาะกับเธอไหม ผู้บัญชาการกับโนล่าจึงได้ตอบว่าชุดนี้เหมาะกับเธอมากๆเลย หลังจากนั้นโซลีนจึงได้ให้ของขวัญกับโนล่า โดยของขวัญชิ้นนั้นก็คือตั๋วรถไฟนั่นเอง โดยเธอกล่าวมาว่ามันอาจจะเทียบไม่ได้กับผ้าห่มหรือว่าชุดอันนี้หรอกนะ แต่ว่าฉันเตรียมให้เธอเป็นพิเศษเลย โดยตั๋วรถไฟนี้คือตั๋วรถไฟเปล่าที่ไม่มีปลายทางว่าไปจบที่ไหน โดยโซลินก็ได้อธิบายขึ้นมาว่าถ้าเกิดถึงวันนั้นวันที่พื้นผิวเราปลอดภัยแล้ว แค่เธอเขียนจุดหมายปลายทางลงในตั๋วนี้ พวกเราจะพาเธอไปยังจุดหมายนั้นแน่นอน หลังจากได้รับตั๋วนั้นโนล่าก็ได้รู้สึกว่าเธอได้มีความหวังอีกครั้งที่จะได้กลับไปท่องเที่ยวอีกครั้งบนพื้นผิว โดยโนล่าก็ได้เล่าให้ฟังว่ารู้หรือเปล่าว่าบนโลกใบนี้ก่อนหน้านี้มีวัฒนธรรมมากมายเลยนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังละกัน โนล่ากล่าว โซลีนจึงได้ตอบกลับไปว่าได้สิ ฉันพร้อมรับฟังเสมอเลย และเนื้อเรื่องอีเวนต์ BLANK TICKET ก็ได้จบลง แล้วก็สำหรับใครที่ฟังจนมาถึงตรงนี้ครับผม ผมขอขอบคุณจริงๆที่คุณฟังจนมาถึงตรงนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกๆที่ผมคิดว่าผมอยากจะลองทำดูเหมือนกัน ก็คือคลิปที่แบบเป็นแนวสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดผลตอบรับออกมาดีผมสัญญาเลยว่าผมจะทำเรื่อยๆ และผมจะสรุปออกมาเรื่อยๆตลอดเลย ยังไงถ้าเกิดชอบหรือว่ายังไงก็ผมรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมไปละ เจอกันอีเวนต์หน้าครับผม บ๊ายบาย